ฝันจะปั้นแป้งนะคะ แป้งแป้งกลมๆแล้วก็ใส่ใส่ไส้เอาไว้ แล้วก็ห่อ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็พับนี่เข้ามา พับเข้ามาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะปั้น ลูกกลมๆให้ดู ฝันจะใส่แป้งน้อยน้อยมาก ฝันเป็นแป้งบาง แป้งฝันขนมเทียนฝันจะแป้งไม่เยอะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาฝังใส่ถาดเอาไว้ ฝันจะถอนสอนวิธีห่อให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าวิธีห่อของฝันเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวดูการห่อของฝัน ฝันจะใช้ใบตอง อันนี้คือใบตองนะคะ จีบให้มันมน มนมนเข้าไว้ นี่ค่ะใบตองจีบให้มน ตูดให้เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ใส่ ใส่ขนมเทียนลงไป แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็พับ ฝันจะบอกว่าให้เพื่อนๆดูพับนี้ไป พับนี้ลงไปนะคะ หนึ่ง แล้วก็จีบมาแบบนี้ แล้วเราก็รีดไปแบบนี้นะคะ นี่คือการห่อขนมเทียนที่ฝันบอกเพื่อนๆ แล้วฝันก็จะจีบแบบนี้ค่ะ พับเข้าไป นี่ฝันห่อใบตองสดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ให้เราก็ดูเนี่ยว่าสวยแค่ไหนไหม ความสวยมีไหม ถ้าใบตองนี่มันยาวเราก็ตัดทิ้ง ถ้ามันไม่ยาวเราก็ห่อเข้าไปได้ แล้วเราก็สอดเข้าไปข้างในนี้ ทำให้สวยงามนะคะ แล้วเรามันก็จะออกมารูปแบบแบบนี้ค่ะ ใบตอง ใบตอง ฝันห่อจะใบตองสด มันก็จะยากนิดหนึ่ง เพราะมันจะยากหนึ่งคือใบตองสด มันจะไม่เหมือนตองตากแห้ง ออกมาให้ตูดตำแหลมแบบนี้นะ ให้แหลม พอแหลมออกมาแล้วจะสวย ฝันจะสอนอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆคงคิดว่าคงจำได้นะ พับ นี่คือการห่อขนมเทียน พับเข้ามาจีบเข้าหากัน แล้วดูตูดจะแหลมไหม แหลมเสร็จแล้ว เราก็เอาขนมเทียน ขนมเนี่ยค่ะคลุกน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ฝันจะสอนวิธีสอนวิธีห่อค่ะ แล้วก็พับตรงนี้ลงไปนะคะ ค่อยๆพับแล้วกรีดซ้าย กรีดด้านฝาไปหาซ้าย และซ้ายไปหาฝา แล้วก็ค่อยรีด ถ้าใบตองมันเหลือเยอะเราก็เจียนทิ้ง เราก็เลนทิ้งให้เหลือเท่านี้นะคะ เจียนทิ้งไป เพราะว่าถ้ามันเยอะมากไปมันก็จะห่อมาไม่สวย เนี่ยค่ะ ตูดมันก็จะแหลมนะคะ แหลม แหลมหนึ่งปุ๊บเนี่ย เราก็สอดตรงนี้เข้าไป ค่อยๆจัดเรียงให้รีบดีนะคะ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าว่าถ้าไปเป็นใบตองสดมันจะห่อยากนิดหนึ่ง ฝันทำใบตองสดให้เพื่อนๆดู มันจะเอามาทรงแบบนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวฝันจะสอนวิธีการห่อขนมเทียนนะคะ จีบต่อไปตรงให้สูงๆนะคะ เนี่ย แล้วก็เอาขนมเทียนเข้ามาใส่ แล้วก็พับลงไป จับซ้ายต่อฝานะคะ มาหาซ้าย แล้วก็พับลงไปเรื่อยๆ แล้วก็กรีดใบตองให้สวยๆ แล้วก็พับตรงนี้เข้าไป ที่การห่อของขนมเทียน แล้วก็ค่อยๆกรีดลงมา ตั้งฉากให้ดีๆ เห็นไหมคะ การห่อขนมเทียนขายนี่จะให้ความสวยงามนะคะ นี่ฝันห่อใบตองสดๆนะคะให้เพื่อนๆดู และเราถ้าเกิดตรงนี้มันยาวมากไปเราก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งให้เหลือเท่านี้พอแล้วเราก็สอดใต้ล่าง สอดใต้ล่างของขนมที่ใต้ใบตอง ค่อยๆสอดนะคะ เพราะว่าเป็นใบตองสด แต่ฝันแนะนำว่าถ้าห่อใบตองสดไม่ได้ ฝันแนะนำให้เอาใบตองนั้นไปตากแห้ง เพราะว่าด้วยความนุ่มของมัน มันจะทำให้คุณห่อง่ายขึ้น สำหรับคนที่ว่าห่อเป็นแล้วนะคะ เขาจะห่อใบตองสดได้ นี่ค่ะคือวิธีการห่อของฝัน เห็นไหมคะ เราก็ค่อยจีบเข้ามา แล้วก็ค่อยวางเข้ามาแต่ละที่แต่ละที่ นี่คือการห่อใบตอง แล้วเราก็เนี่ยด้านนี้ทานพับมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีความสวยงาม ห่อขายได้นะคะ ห่อขายต้องทำให้สวยๆนิดนึง เห็นไหมคะ ว่าอ่านี่คือฝันบอกพิธีหมดเลย การห่อการอะไรทั้งสิ้นนะคะ ยังไงก็เลยไปทำนะ ฝันจะบอกสูตรโบราณเลย วิธีของฝันคือสูตรโบราณทั้งหมด วันนี้ขนมเทียนสูตรโบราณที่ฝันทำก็ได้เสร็จแล้วนะคะ ฝันจะนึ่งประมาณชั่วโมงนิดๆ เพราะว่าขนมเทียนนี้ แล้วก็ขนมเทียนนี่ค่ะ สูตรโบราณ ลองไปทำขายได้ด้วยนะคะ เพราะว่าฝันจะบอกสูตรเอาไว้หมดเลยที่อยู่ในคลิปของน้องฝันแฟมิลี่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งต่อๆให้เพื่อนๆนะคะ จะได้มีวิชาติดตัวกันแล้วก็ทำขายได้ ฝันบอกสูตรกับเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ ถ้าสนใจสูตรของฝันและทำขายได้นะคะ ยินดียินดีบอกเป็นบอกต่อๆให้ทุกคนได้มีอาชีพด้านขนมที่ว่าฝันมีอาชีพด้านทางขนมอยู่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าถูกใจก็กดต่อๆส่งไปไปด้วยนะคะ ขนมเทียนสูตรโบราณที่ทำจากตังฝีมือของช่องน้องฝันแฟมิลี่ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้น้องฝันต่อให้น้องฝันอ่าแฟมิลี่ด้วยนะคะแฟมิลี่ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ